Hyundai H1 รถครอบครัว Warp รุ่นพรีเมียม ลูกค้าตามหามานานต้องบอกอย่างนี้เลย วันนี้ต้องไปรีวิวเลยจริงๆนะฮะ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ในรถ Hyundai H1 ตัวใหม่นะครับคราวนี้เนี่ยตัวไฟหน้าที่ต้องการแก้ไขนะครับ จากของเดิมที่ไม่สว่างเนี่ย วันนี้ต้องไปรีวิวเลยจริงๆนะฮะผมแนะนำเลนชุดควบคุมแสงตัวนี้สำหรับฮุนไดเลยนะ รถครอบครัวนะครับ ที่เดินทางออกต่างจังหวัดไกลๆนะฮะแล้วก็ถนนไร้แสงไฟแบบเนี้ย นี่ฮะสังเกตนะครับว่าตัวชุดนี้เนี่ยต้องบอกว่าชุดเนี้ยลูกค้า ตามหามานานต้องบอกอย่างนี้เลย เป็นชุดของ Warp รุ่นพรีเมียม ข้อจุดเด่นของชุด Warp นะครับ ก็คือในเรื่องของลำแสงที่มันพุ่งตรงลงพื้นเป็นลำเลยนะฮะสังเกตนะครับว่าซ้ายและขวาจะเป็นลำลงสู่พื้นถนนเลยเห็นไหมอันนี้สะท้อน รถด้านหน้านะ จะเห็นว่ามี multi-coat สีฟ้าม่วง จะทำให้ตัวเนี้ยจะลดการแยงตา แล้วก็ไม่แยงตารถที่สวนทางมาด้วยเพราะ cut off ขึ้นทางด้านซ้ายสำหรับรถพวงมาลัยขวานี่ฮะ สว่างมากนะครับ แล้วก็ไม่แยงเข้ากระจกมองข้างด้วย เดี๋ยวเราพาไปดู ถนนที่เราจำลองไปชมกันหลาย ๆ คลิปนะครับ ที่รีวิวนะครับก็คือ ตัวถนนที่เป็นลาดยางลาดยางดำนะครับ เดี๋ยวไปชมกันว่า แสงที่มันลงพื้นอย่างเงี้ยนะครับ มันต้องการแสงที่พุ่งพุ่งตรงจริง ๆ มันถึงจะได้ลำแสงที่โฟกัสลงพื้นถนน อ่ะมาดูนะฮะอย่างนี้ครับพื้นลาดยางแล้วก็มีฝุ่นแบบเนี้ยต่างจังหวัดคุณเจอแน่นอน แล้วก็ไม่มีไฟถนนเนี่ยครับ จะสังเกตนะฮะเห็นไหมว่าลำแสงนี่พุ่งตรงเลย ลงพื้นเลย แล้วก็ไปโฟกัสรวมกันข้างหน้าด้านหน้านู่นเลยเดี๋ยวผมปิดไฟดูนะครับ อันนี้คือไม่เปิดไฟ ไม่เปิดไฟมีไฟข้างถนนนิดๆหน่อยๆเป็นไฟ แอล อี ดี เปิดเนี่ยครับ สว่างมากอ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมพาไปดู อ่าพื้นพวกลูกรังนะครับ พื้นลูกรังแบบเป็นพื้นอ่า คุณได้พบแน่ต่างจังหวัดแบบเนี้ยอันนี้ลองดู cut off นะครับ จะเห็นว่า พอกระทบกับกำแพงอะไรเงี้ยนะฮะ cut off จะคมชัดมากเห็นไหมว่าลำแสงเนี่ย สว่างล่าง cut off สำคัญที่สุดนะล่าง cut off คือจุดที่โฟกัสลงพื้นนะครับเนี่ยล่าง cut off จะต้องสว่างที่สุด ดูดูนะครับ นี่ นี่ฮะ นี่ อ่าเลี้ยวไปทางขวานะครับปึ๊บเนี่ยฮะลำแสงกวาดมาทางขวาปึ๊บเห็นไหมครับ ว่าไกลสุดถนนเลยจริง ๆ นะฮะเห็นไหม ไกลมากๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเรา ขยับเข้าไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ นี่ เห็นไหมครับ ว่าไกลมากๆอ่ะดูนะครับ ดูลำแสงนี่ครับ เห็นไหมครับ ม่าน cut off ตรงกันเป๊ะทั้งสองข้างเลย ปิดไฟดูนะครับเห็นไหมคุณเจอแน่นอน ความมืดแบบนี้นะครับ แล้วจะต้องขับระแวงทาง กลัวแค่ไหนกับเส้นทางที่มืดแบบนี้ ดูนะฮะไฟหน้า ไฟหน้าทรงประสิทธิภาพต้อง Warp premium เท่านั้น อันนี้ชุดจบจริงๆนะฮะยกไฟสูงนะครับ ต่ำนะฮะดูนะม่าน cut off ไฟสูงนะครับ ขึ้นสูงมากเห็นไหมใช้ไฟสูงเป็นระบบ bi-HID นะฮะ อย่างสว่างเลยนะครับ ปิดไฟครับ เปิดไฟ นี่ครับ สว่างมาก เห็นไหมครับ นี่จุดเด่นของ Warp premium ที่เรานำเสนอกับชุด เอช วัน จริงๆนะครับ Hyundai H วัน ต้องใส่ชุดนี้นะครับรับรองว่าสว่างทุกท้องถนน